สวัสดีทุกคนพร้อมที่จะคว้ารางวัลสุดเจ๋งหรือยัง เจนเจ้านี้ต้องเก็บไว้ในกล่องที่ปลอดภัยเลย ใครเดาได้มั้งว่าข้างในมีอะไร นั่นแหละ iPhone ใครวาดรูปที่สวยที่สุดในรอบแรกจะได้ iPhone รุ่นใหม่ แต่ไม่ใช่ iPhone ธรรมดานะ เป็น iPhone สีทอง แล้วคุ้มไหมล่ะที่จะต่อสู้สำหรับรางวัลนี้ แน่นอนสิ ฉันเห็นหน้าสาวๆแล้ว ดวงตาของพวกเธอเป็นไปด้วยประกายไฟและตอนนี้ก็มาถึงส่วนที่ง่าย เธอแค่ต้องวาด นั่นแหละเริ่มเลย ลูซี่ฉันเข้าใจนะว่าเธออยากได้มาก แต่ฉันกลัวว่าสี่เหลี่ยมสีดำนั้นจะไม่ช่วยให้เธอได้มา นั่นมันเป็นการลอกเลียนแบบชัดๆเจสันเป็นศิลปินตั้งแต่เกิด ตัดสินจากสีของเธอแล้ว เราก็ได้เจอกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นถึงใจ ว้าวนี่คือภาพสามมิติของสำหรับเธอ คุณน่าเสียดาย ทุกคนวาดรูปได้ดีมาก ส่วนของฉันนั้นไม่ออกหมดเลย แต่ฉันควรจะทำยังไงล่ะเนี่ย มีทางเดียวเท่านั้น หากภาพของเธอนั้นไม่สามารถเป็นภาพที่ดีที่สุดได้งั้นขอให้เป็นภาพที่แย่ที่สุดละกัน เพื่อจุดประสงค์นี้ ฉันต้องทำลายภาพของคนอื่นทั้งหมด มาทำลายกันได้เลย แต่ลูซี่นั้นไม่สามารถถูกหลอกได้ง่ายๆ เธอคาดหวังสิ่งนี้ไปแล้ว ดังนั้นเธอจึงเตรียมสิ่งของมา ระวังมือของเธอนะซินดี้ โอ้ย ฉันนึกไม่ออกเลยว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน การตอบสนองที่ไม่สมส่วน เธอแค่ต้องการที่ทำลายภาพของเธอซูซี่ ซูซี่เธอควรที่จะอดทนมากกว่านี้นะเอ้าฉันกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย ซินดี้ได้สิ่งที่เธอต่อสู้มาแล้ว ไม่ต้องห่วงซินดี้ เธอยังมีโอกาสที่จะชนะอย่างยุติธรรมอยู่ หากเธอพยายามไว้ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไอโฟนสีทองกับ glitter สีทอง อย่าลืมที่จะใช้มันนะ เป็นบ้ามากที่ไม่มีใครคิดแบบนี้ เอาล่ะซินดี้ลุยเลยเพื่อชัยชนะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายที่เห็น เอาเธอจัดการมันได้แล้ว ฉันเคยได้ยินว่าที่ไหนสักแห่งในสมัยโบราณพวกเขาใช้ผงสีทอง ซินดี้ก็คงจะตัดสินใจใช้ภูมิปัญญาของคนโบราณ ไอโฟนสีทองสำหรับซินดี้สีทองเหรอ โอเคหมดเวลาแล้ว ได้เวลาห่อของขวัญและนำเสนอผลงาน ซินดี้ glitter หายไปไหนหมด ถ้าไม่มี glitter ไอโฟนสีน้ำเงินของเธอก็ไม่เหมือนเดิมต่อไป ขอโทษนะเดี๋ยวเธอพลาดเป้าไป เจสนั้นใช้แนวทางที่แปลกได้อย่างเห็นชัด แต่อย่างที่พวกเขาบอกกันก่อนจะแก้ไขปัญหา คุณต้องแน่ใจก่อนว่าเงื่อนไขของปัญหาคืออะไร เธอวาดตู้เซฟ และเธอก็ได้วันซึ่งเปล่ามันด้วย แล้วลูซี่ว่าอะไรไปล่ะ เริ่มจากสี่เหลี่ยมสีดำและตอนนี้มันเป็นผลงานชิ้นเอกจริงๆ ภาพสีไอโฟนสีทองจากมุมขวาด้านหน้า เธอสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้อย่างแน่นอนลูซี่ ฉันเข้าใจความตื่นเต้นของเธอนะ สุดยอดเลยฉันก็คงอยากจะได้มันเหมือนกัน แม้แต่ว่าฉันจะไม่แนะนำให้ปล่อย iPhone ก็ตาม เธออาจจะทำมันหายไปได้ง่ายๆท่ามกลางคนรอบแบบนี้ แล้วดูเหมือนว่าจะมีการทะเลาะกันแฮะ
Oh no!
เอาตู้เซฟถูกล็อกแล้วมีใครรู้รหัสไหม ลูซี่จะรู้ได้ไงล่ะ นั่นแหละมันไม่ได้อย่าทำกันแบบนี้นะเพื่อน โอเคลูซี่ขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนพร้อมสำหรับรอบที่สองแล้วหรือยัง เธอคงเดาไม่ออกหรอกว่าเราเตรียมรางวัลอะไรมาให้พวกเธอ
Here we go!
กรองมา คุณจะได้คอนโซล Nintendo รุ่นใหม่ล่าสุด เจ๋งปะล่ะดีไหมล่ะชอบไหม ฉันรู้แล้วอย่างที่พวกเธอเห็น รางวัลของพวกเรานั้นไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้นแต่ยังมีประโยชน์ด้วย
Awesome!
คอนโซลนั้นมีเกมดีๆมากมายตัวอย่างเช่นเซลดาอย่างไรก็ตามฉันต้องลองดูแล้ว เวลากำลังผ่านไปทุกคนต้องเริ่มทำงาน เริ่มวาดกันได้เลยฉันจะเล่นโอ้จริงๆฉันหมายถึงตรวจสอบคุณภาพของรางวัลนะ สาวๆมีแรงจูงใจในการสร้างผลงานชิ้นเอก แต่อย่าลืมว่าเธอต้องสร้างผลงานชิ้นเอกของเธอไม่ใช่ดูแอบดูกัน ว้าวซินดี้กำลังแสดงให้เห็นถึงความเร็วที่เหลือเชื่อ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นกับลูซี่ ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันจะน้อยลงไปคนหนึ่งโอกาสของคนอื่นๆก็เพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้ทุกคนยังคิดที่จะกำจัดผู้เข้าแข่งขันกันแล้วถ้ามีเพียงแค่ภาพเดียวชัยชนะนั่นก็การันตี เจสเข้าใจทันทีและเป่าช็อกใส่หน้าซินดี้ ผลก็คือทุกสิ่งที่ซินดี้วาดมานั้นพังไปหมด และเวลาก็ผ่านไปฉันไม่รู้ว่าเธอจะทำทันหรือเปล่า ลูซี่ตื่นแล้วและพร้อมที่จะกลับเข้าสู่การต่อสู้ กำลังร้อนและอูกันเลย หมดเวลาแล้วถึงเวลาที่จะนำเสนอผลงานของเธอต่อเจ้าภาพที่เข้มงวด แต่เขาคงไม่อยากจะทำอะไรตอนนี้เขาหมกมุ่นกันไป สาวๆถ้าฉันเป็นเธอฉันจะใช้ประโยชน์จากเวลาพิเศษนี้นะ แต่พวกเขาตัดสินใจที่เล่นอย่างยุติธรรมและยึดมั่นตามกฎ เอาล่ะการที่มีช็อกกระแทกบนหน้าก็ทำให้ใครตื่นกันหมดแล้ว ถึงเวลาที่ต้องตรวจแล้วแสดงมา ลูซี่ขอโทษนะแต่ความยุ่งเหยิงนั้นไม่มีทางชนะหรอกต่อไป ซินดี้พร้อมสร้างสรรค์บางอย่างในสไตล์ของเธอ Expressionism แต่กลับกลายเป็นว่า Scrabble มากกว่า ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันเธอลืมวิธีการวาดรูปไปหมดแล้วเหรอ โว้เจส ของเธอนั้นดูเจ๋งมากคอนโซลดูเหมือนจริงจริงๆรางวัลตกไปเป็นของเธอ ฉันคงไม่คิดว่าจะมีใครโต้แย้งได้ ขอให้สนุกกับการเล่น เฮ้ยเธอกำลังจะไปไหนเนี่ย หันหลังกลับมาอีกแล้วโอ้ไม่ใช่อย่างนี้มองทางด้วย เดี๋ยวดูเหมือนใครบางคนกำลังจะหลงแล้วเรื่องกันไป เจสล้มลงแต่ก็ไม่ยอมแพ้และยังคงเล่นต่อไป ว้าวใครจะคิดล่ะ แต่เหมือนเจสจะติดวิดีโอเกม รางวัลต่อไปจะไม่ทำให้เธอผิดหวังเช่นกันไมโครโฟนสีทองสวยงามและดัง แอนนี่จะแสดงให้เห็นว่าพวกเธอสามารถทำอะไรได้บ้างด้วยสมบัติล้ำค่านี้ ลูซี่เธอเห็นไหมว่ามันดังแค่ไหน มันสามารถทำให้เสียงใครก็ได้โดดเด่นขึ้นมา แล้วใครอยากจะเป็นดารามั้งล่ะบราโวแอนดี้เอาอีก และไมโครโฟนนั้นยอดเยี่ยมนี้จะมอบให้กับผู้ที่วาดได้ดีที่สุดไปกันเลย ดูเหมือนว่า ลูซี่ต้องการที่จะเซอร์ไพรส์พวกเรา ดูสิ เธอใช้สองมือในการวาดรูป ว้าวด้วยความเร็วขนาดนั้นน่าทึ่งมาก เอ้ยสาวๆอย่าตกเป็นรองล่ะ แต่จำไว้ด้วยว่าความเร็วไม่ใช่ทุกอย่างแอนดี้กำลังจะประเมินคุณภาพเช่นกัน และถ้าคุณภาพไม่ได้ เธอสามารถทำลายภาพวาดของเพื่อนเธอได้เหมือนกัน ดูเหมือนว่าเจสจะต้องการที่จะเล่นสกปรกคนนี้แต่คราวนี้กับลูซี่ เธอคว้าปากกาเมจิกมาเพิ่มหายใจลึกๆแล้ว ลูซี่หลบไป เจสพร้อมที่จะต่อสู้จนถึงที่สุดแต่ลูซี่ไม่ยอมเช่นกัน เธอใช้วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจและ เฮ้ยเจสดูนั่นสิ เอ้ยระวังนะ และภาพวาดของเจสก็ถูกทำลาย ว้าวปรากฏว่าลูซี่ไม่เพียงแต่เป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังเป็นปรมาจารย์ในการพับกระดาษด้วย น่าเสียดายเจสแต่ใครล่ะที่ต้องโทษใครเป็นคนเริ่มก่อน เพราะในขณะที่เพื่อนของเธอกำลังกวนกันอยู่เซนดี้นั้นไม่เสียเวลาเลยดูไมโครโฟนนี้สิเธอวาดได้เหมือนจริงมากดูเหมือนว่าทุกคนนั้นรู้ว่าใครจะชนะในรอบนี้เธอสันคิดท่าทางที่ดีได้ยอดเยี่ยมมาก ถ้าเธอวาดไมโครโฟนไม่ได้เธอก็สามารถที่ทำเองได้ กระดาษตัดเป็นวัสดุที่ดี เธอแค่ต้องตกแต่งมันเท่านั้น ว้าวเวลาหมดแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องนำเสนอรูปภาพต่อคณะลูกขุนกันแล้ว ขอโทษนะลูซี่แต่ภาพวาดของเธอนั้นดูไม่เหมือนไมโครโฟนเท่าไหร่เลย ไม่เห็นมีอะไรสำคัญเลย เธอควรที่ละอายที่จะนำเสนอนี้เลยนะ แต่ไมโครโฟนของเจสนั้นโอ้สุดยอดมากเหมือนว่ามันจะเป็นสามมิติด้วย มันยอดเยี่ยมมากทำไมไม่ได้ทำหยาบๆแบบนี้ขอโทษจริงๆนะไม่มีรางวัลสำหรับเธอซินดี้ล่ะ โอ้ยอันนี้นี่อีกอย่างหนึ่งเลยเธอสามารถสร้างผลงานชิ้นเอกที่แท้จริงและระหว่างนั้น แสดงความยินดีด้วยและรางวัลอันล้ำค่าตกไปเป็นของเธอ ร้องอะไรสักอย่างหนึ่งสิโอ้ไม่นะอย่าร้องเลยอย่าพูดดีกว่า ชีวิตไม่ได้เตรียมเรามาไว้สำหรับสิ่งนี้ใครก็ได้เอาไมโครโฟนของเธอไป ฉันคิดว่าแอนดี้เสียใจสำหรับการเลือกรางวัลนี้แล้วแหละ ทำไมเราถึงนั่งรอขนมอยู่ล่ะ โอ้ฮับบ้าบ้าบ้า ฉันไม่ได้คิดถึงมันนะเนี่ย จะได้ชิ้นที่เล็กที่สุด แมรี่ได้ชิ้นที่ใหญ่ที่สุด และแซกนั้นได้ชิ้นที่มันใหญ่กว่านั้นอีกว้าวฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีชิ้นที่มันใหญ่ขนาดนี้ ใช่แล้วฮับบ้าบ้าบ้า น่าประทับใจมากตามธรรมเนียมแล้วใครก็ตามที่ได้ชิ้นที่เล็กที่สุดก็จะลุยก่อน ลุยเลยเจล มันก็ยังถือว่าเป็นขนมแม้แต่ว่ามันเล็ก มันอร่อยแน่นอน พยายามกินฮับบ้าบ้าของเธอสิ มันอร่อยกว่าเยอะถ้าเกิดกินภายในครั้งเดียวหมด คิดว่าไงล่ะทำได้ไหม พวกเราเชื่อในตัวเธอนะ โอ้ดูสิ แล้วก็หมด เจลทำได้ดีมาก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าหมากฝรั่งจะลงไปผิดท่อใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยขอร้องแอนดี้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะ เจลหายใจหน่อยไหม เฮ้ยแมรี่ถึงตาเธอแล้วลุยเลย สวยงาม ใครมันจะไปฝันล่ะว่ามันจะได้กล่องวิเศษนี้ เปิดออกมาแล้วก็ได้เจอของอร่อยขนาดนี้อยู่ข้างใน มันกินได้ทั้งอาทิตย์เลย แต่แมรี่ตั้งใจที่จะกินให้หมดภายในมื้อเดียว ใช่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะและยังเหมือนทุกครั้งมาเป่าลูกโป่งกันดีกว่า โอ้ดูสิว่ามันใหญ่แค่ไหน อุ้ยลูกโป่งนั้นมันก็จริงฮะบินได้ด้วย ทุกคนเห็นไหมว่าเธอบินไปกับฝูงกาหมดแล้ว เอาเดี๋ยวกันนะ นี่มันเรียกว่ามุมมองจากที่สูง โอ้ยนี่มันไกลมากเลยนะ โอ้ยนั่นไม่ได้เป็นการที่ soft landing เท่าไหร่เลย พวกเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแอนดี้อย่าช้านะขอให้โชคดี ว้าวความฝันของคนตะกะ ฉันไม่เคยเห็นหมากฝรั่งชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยและเมื่อดูจากปฏิกิริยาของแอนดี้แล้ว มันอร่อยมากๆอร่อยที่สุดเลย เฮ้ยแอนดี้อย่าเสียศักดิ์ศรีนะ จำมารยาทของนายไว้ด้วย ถึงแม้ว่านายจะเลือกอย่างนี้ก็ตาม แต่มันคือมารยาทหรือความเร็ว ฉันหวังว่านายจะได้ฟองสบู่ตอนนี้นะ ใช่แล้วก็ดีเหมือนกัน ว้าวนั่นเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ฉันเรียกว่ามันใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้เสมอแล้วแหละด้วยผลบางอย่างลูกโป่งไม่ค่อยแข็งแรงทำได้ดีมากแอนดี้นานๆทุกคนจะได้สนุกสนาน โอ้ยไม่ยุติธรรมเลยนายทำงานหนักมากในรอบที่แล้วและนี่คือกลางวันของนายนี่นะ แต่จิลมีความสุขจริงๆแน่นอน ฉันเข้าใจเธอนะ และไม่จำเป็นที่จะต้องพูดถึงแมรี่เธอได้เยลลี่ที่ใหญ่ที่สุด
Stop!
หยุดใครมีขนมที่เล็กที่สุดกินก่อนได้เลย ไม่เลวเลยนะแอนดี้เตรียมส้อมไว้ด้วย แต่ตามันลื่นเกินไป บางทีเราควรที่เล่นปิงปองกันไหม โอ้ไม่นะสายกันไปแล้ว พวกเขาบอกว่า เล็กแต่มีค่า ใช่แล้วตามันอร่อยมากเยลลี่อยู่ข้างนอกแยมอยู่ข้างใน มีข้อเสียอย่างเดียวคือมันเร็วเกินไป เจลถึงตาเธอแล้ว เจลขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถัน เธอมีทุกอย่างทั้งผ้าเช็ดปากมีดและส้อม เธอจะจัดการกับยักษ์ตัวนี้ให้ได้ ด้วยความสง่างามเดี๋ยวนะฉันอาจจะพูดเร็วไปหน่อยแต่เธอก็มีข้อแก้ตัวของเธอเนี่ยแหละรสชาติมันดีมาก มันไม่มีเวลาสำหรับมารยาท ถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์ของเธอฉันก็คงจะไม่รักษามารยาทเหมือนกัน ว้าวความเร็วช่างน่าประทับใจจริงๆ ฮะเธอกินหมดได้ไงเนี่ย เร็วด้วย เหลือแค่อันเดียวเอง เมื่อคุณอยากกินทุกอย่างในคราวเดียวกันความเร็วนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เอ้ยเดี๋ยวฉันชมเธอเร็วเกินไป โอเคบางทีแมรี่ทำให้พวกเราพอใจด้วยมารยาทที่ดี โอ้ยอย่าฉันคิดผิดแล้ว นั่นมันไม่ใช่ส้อมมันคือคราด เธอจะเถอมันยังไงเนี่ย ใช่มันจะไม่ง่ายไม่ใช่เพียงแต่ว่ามันใหญ่มันยังลื่นด้วย แต่แป้งก็จะมาช่วยได้ด้วยตอนนี้ที่มือของเธอมันจะไม่ลื่นอีกแล้ว มันเริ่มกันเลยดีกว่าแมลงวันพวกนี้มันมาจากไหนเนี่ย ฉันเข้าใจว่าพวกมันถูกดึงดูดมาด้วยความหวาน ถ้าเป็นฉันนี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังอูฐหัก โอ้ยแมลงวันตัวนี้ตัวหนักมาก ดูเหมือนว่าแอนดี้กำลังที่วางแผนโกง แต่เอมม่ากำลังเฝ้าระวังอยู่ บางทีเธออาจจะมีตาที่สามก็ได้ แต่ไม่ใช่ตาของเธอที่กำลังกินอยู่นะ ฉันสงสัยว่าตาของเธอนั้นอร่อยที่สุดหรือว่าเธอแค่หิวมากแค่นั้น น่าเสียดายที่พวกเราไม่มีทางรู้ โอ้ตอนนี้แมรี่ก็กำลังจะเสร็จแล้วลาก่อนนะลูกตา ยังไงก็ตามแมรี่กำลังจะฉีกลูกตาเป็นชิ้นๆอย่างขยันขันแข็งจนเป็นชิ้นส่วนต่างๆ แทบหลบไม่ได้เลยทฤษฎีของฉันได้รับการยืนยันแล้วว่ามารยาทที่ดีนั้นจบเมื่อความอร่อยมาเยือน มีไอศกรีมชิ้นเล็กๆบ้างไหม นั่นคือสิ่งที่มองอยู่ และเมื่อพูดถึงไอศกรีมของแอนดี้มันคือความฝันของคนรักความหวาน และเป็นเส้นทางสู่การเจ็บคอแต่ใครจะคิดถึงผลที่ตามมาเมื่อมันมีสมบัติล้ำค่าอยู่ข้างหน้าพวกเขาล่ะ แมรี่เธอรออะไรอยู่ไอศกรีมกำลังจะละลายเหรอ เอมม่าดูเหมือนกำลังจะหลงใหลในความหรูหราของคนอื่น เพราะว่าเธอนั้นแทบจะไม่ได้มีไอศกรีมเลยเธอจึงอยากจะลองกินมันอย่างสนุกสนาน แม้ว่ามันจะไม่หรูหราอะไรขนาดนั้นก็ตาม ตอนนี้เธอก็เลยแสดงทักษะระดับสูงบางอย่าง ดาดา ว้าวได้ผลแต่มีคราบบนจมูกเธอนะ นั่นไม่ใช่ปัญหา เธอไม่จำเป็นที่ต้องใช้ผ้าเช็ดปากด้วยซ้ำ ไอศกรีมก็หมดแล้วเหลือแต่โคน เป็นรางวัลปลอบใจ แมรี่ทำแล้วตอนนี้ถึงตาเจล ไปเลยเจล คราวนี้เจลไม่อยากจะเล่นกับอาหารเธอแค่อยากจะกินกับไอศกรีมของตัวเองอย่างรวดเร็ว โอ้ฉันอยากจะอยู่ในที่ที่ของเธอจริงๆ เจลเธอนี่ตะกะจริงๆเลย บอกหน่อยสิมันอร่อยเปล่า มันดูน่าอร่อยมากแต่ฉันเกรงว่าเธอจะมองอะไรไม่เห็นนะสิ เมื่อไหร่เธอจะรู้ตัวเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวแล้ว ไอศกรีมติดอยู่ที่แว่นของเธอดังนั้นเธอก็หาแว่นใหม่ซะ นั่นแหละเธอมองเห็นอีกแล้ว และเธอจะเลียไอศกรีมออกจากแว่นของเธอด้วยท่าทางฉลาดฉลาด กินมันพร้อมกับโคน ความสุขสองเท่า เราทำได้แค่อิจฉาเธอเท่านั้น โอเคแต่แอนดี้ตอนนี้ถึงตานายแล้วนายคงน้ำลายไหลมาสักพักใหญ่แล้วเมื่อมองที่กับความอุดมสมบูรณ์ของรสชาตินี้ และภูเขาลูกใหญ่ลูกนี้ที่เป็นของนายและของนายทั้งนั้น เมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ย เมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ยจะทำอะไรกับไอศกรีมก็ได้ตามใจชอบ โอ้ดูนั่นสิ แอนดี้กำลัง enjoy สุดๆพวกสาวๆทำได้แค่อิจฉา ไอศครีมมีเยอะเกินจนทำให้นายเอเซียมกลายเป็นน้ำแข็งได้นะเนี่ยนายเริ่มที่จะกลายเป็นตัวเขียวแล้ว และบางทีอาจจะพอแล้วก็ได้นะ ไม่หรอกแอนดี้ตัวสั่นแล้วเพราะความหนาวแล้วก็ไม่ยอมแพ้ พวกสาวๆไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมอ้าว เขากลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ตอนนี้เขาก็คงจะแข็งไปนั่นแหละแต่ตอนนี้สาวๆก็กำลังที่จะรีบไปช่วยพวกเขา และอย่างที่พวกเราเห็นแต่พวกผมนั้นมีประโยชน์นอกห้องน้ำเหมือนกันเอาล่ะสาวๆลองทำให้เต็มที่ ปรับอุณหภูมิให้สูงสุดและลมให้สูงสุด เฮ้ยแอนดี้นายรอดแล้ว อย่าลืมพูดขอบคุณด้วยนะ ข้างหน้าก็ดูขีดจำกัดของตัวเองด้วย โอเคตอนนี้จะเป็นไรล่ะ โอ้เบอร์เกอร์ พวกเธอที่มันโชคดีจริงๆเลย ยกเว้นจิลแล้วกันเธอไม่ได้เบอร์เกอร์ฉันไม่รู้ซ้ำว่ามันจะเรียกว่ายังไง แต่แอนดี้มีเบอร์เกอร์แบบใหญ่แท้ๆแต่ว่ามันจะเทียบของแมรี่ไม่ได้ก็ตาม แต่อย่าตื่นเต้นเกินแล้วบางทีเธออาจจะไม่ได้อะไรในรอบหน้า เจลอย่าเสียใจไปเลย ถ้าเป็นเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กๆหรือจะพูดอีกอย่างนึงว่าเบอร์เกอร์จิ๋วหรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นเศษขนมปัง เธอนั้นชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนี่ดังนั้นหาวิธีการที่จะจัดการปัญหานี้ซะ เธอรู้ไหมว่าเธอดูดีในอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นี้นะ แต่เธอจะทำยังไงต่อไปล่ะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วเอาเศษขนมปังไปตรวจในกล่องจุลทรรศน์สิ โอเคเธอทำให้พวกเราเชื่อว่ามันมีเบอร์เกอร์จริงๆดูสิฉันยังเห็นเนื้อเบอร์เกอร์ที่มีผักกาดหอมด้วยเลย น่าเสียดายจริงๆที่เธอจะไม่เห็นพวกนี้ในความเป็นจริง เจลเธอคงต้องลองมันอยู่ดี ดูเหมือนว่ามันจะ ไม่ใช่ มันเป็นเบอร์เกอร์ที่แปลกที่สุดเลยเจลวันนี้มันไม่ใช่วันของเธอ แต่แอนดี้โชคดีเบอร์เกอร์ของเขาทำตามถูกกฎทุกข้อ แม้แต่ว่ามันจะมีกลิ่นที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็ตาม แต่ปัญหานั้นก็แก้ได้ง่าย ลองดูสิว่ามีอะไรที่มันผิดปกติ ค่อยๆหยิบออกทีละอย่างมีอะไรที่มันแปลกๆล่ะ เฮ้ยระวังหน่อยสิ ดูสาวๆด้วย พวกเธอเต็มไปด้วยส่วนผสมของเบอร์เกอร์หมดเลย และตอนนี้กลิ่นของมันมันก็ ค่อนข้างที่จะไม่หอมเลย แอนดี้ขอโทษพวกเธอแล้วไม่งั้นโดนเอาคืนแน่ ยังไงล่ะตอนนี้อร่อยขึ้นไหมล่ะ อ๋อเหลือแค่ผักนั่นเหรอ บางทีอาจจะเก็บไว้ให้จิวหน่อยก็ได้นะ เธอจ้องมองกับนายเหมือนกับว่าเธออยากจะสำลัก ใช่แล้วเบอร์เกอร์นั้นอร่อยที่สุดเลย แอนดี้เสียใจอยู่อย่างเดียวคือเขากินเบอร์เกอร์แค่ชิ้นเดียวไม่ใช่5 หรือ 10 ชิ้น ถ้าเขากินแค่ขนมปังกับเนื้อสับได้ทุกมื้อก็คงดีสิ ตอนนี้คงจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้แล้ว และตอนนี้เธอก็พบวิธีแล้ว ไม่ไม้เบสบอลคงจะไม่ช่วยเท่าไหร่
What?
ก็เหมือนกันน็อกเหมือนกันนะ อันนั้นก็คงจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ด้วย เครื่องมือที่เหมาะสมมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงเลื่อยไฟฟ้า อย่าไปโดนเพื่อนเธอล่ะ ใครจะต้องการเพื่อนล่ะเมื่อจะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ตรงข้างหน้าแม้แต่ว่าจะเป็น1 ใน 8ของเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ก็ตามยังใหญ่กว่าเลยและน่ารับประทานกว่าเบอร์เกอร์ทั้งหมดของพวกเธอรวมกันสิ อร่อยไหมล่ะ อร่อยที่สุด แอนดี้อย่าน้ำลายไหลเมื่อคนอื่นเพลิดเพลินกับของขนมของเขาสิ เอาเขาอดใจไม่ไหวจริงๆ แต่แมรี่มีปฏิกิริยาที่สุดยอดเธอจะไม่โดนหลอกต่อไป ความโลภเป็นสิ่งต้อง